สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการติดตั้งแผ่นพื้นดูร่าบอร์ดกันค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการตั้งเสาเพื่อรองรับน้ำหนักคานของพื้นลอยแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะทำการวางแผ่นพื้นดูร่าบอร์ดกันค่ะ แผ่นดูร่าบอร์ดที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สองเมตรสี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ ความหนาของแผ่นก็จะอยู่ที่ สิบหก มิลค่ะ ราคาต่อแผ่นนะคะ ก็จะตกแผ่นละ หกร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ระยะห่างของคานเหล็กนะคะ ก็จะห่าง หนึ่งเมตรยี่สิบเซนค่ะ ระยะห่างของเหล็กลายขวางนี้นะคะ ก็จะห่าง แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ระยะความห่างของช่องเหล็กที่พอดีนะคะ ควรจะเป็น ขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ เนื่องจากเจ้าของบ้านมีงบที่จำกัดนะคะ จึงทำช่องเหล็กขนาด แปดสิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ส่วนที่เหล็กที่เจ้าของบ้านสั่งมานะคะ ก็จะเป็น เหล็กกล่อง สองคูณสี่ นะคะ สำหรับทำคานและ เหล็กกล่องขนาดนิ้วครึ่งคูณสามนิ้วค่ะ แล้วก็จะมีทั้งเหล็กขนาด หนึ่งนิ้วคูณสองนิ้วเลยนะคะ ทำเป็นเหล็กลายขวางแบบนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการวางแผ่นพื้นดูร่าบอร์ดค่ะ เราจะทำการวางแผ่นพื้นแผ่นแรกให้ได้มุมได้ฉากนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายในการ ปูพื้นแผ่นต่อไปค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการยึดแผ่นไม้ฝาด้วยสกรูขนาด สอง นิ้วนะคะ เพื่อป้องกันการเจาะน็อตพลาดนะคะ เราได้ทำการตีเส้นเต้านะคะ เพื่อเป็นแนวในการ ยิงสกรูค่ะ จากนั้นเราก็ทำการยิงสกรูตามเส้นเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคการใช้สว่านเจาะสกรูเพื่อไม่ให้แผ่นดูร่าแตกนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ